ท่าทางการนอนเนี่ยมันมีผลต่อคุณภาพการนอนบ้างไหมครับอาจารย์บุ๋ม
มีค่ะอาจารย์เต้ในส่วนของการอ่าการนอนเนี่ยท่าทางจะมีผลเพราะบางท่านนะคะจะชอบนอนหงายนอนตะแคงแล้วหรือไม่ก็นอนคว่ำนะคะแล้วก็ถ้ายิ่งเรามีอาการหรือเป็นเขาเรียกเป็นผู้ป่วยในบางโรคถ้าบางท่ามันก็จะทำให้เขานอนได้สบายกว่าแต่วันนี้เราจะมาคุยในคนทั่วไปเลยนะคะสบายๆที่เราอยากจะให้นอนหลับให้สนิทนะคะก็จะเป็นท่าที่คนนอนเยอะที่สุดก็จะมีนอนหงายกับนอนตะแคงแต่เรามีท่านอนคว่ำไหมทุกท่านทราบด้วยถ้าเกิดอยากจะเล่าให้อาจารย์เต้และทุกท่านทราบว่าเอ๊ะเราจะสังเกตตัวเองง่ายๆอย่างไรบ้างว่าท่านี้ท่านอนของเราเนี่ยมันจะไม่มีผลต่อภาวะของคอที่จะปวดมากขึ้นหลังที่จะปวดมากขึ้นหรือขาที่จะรู้สึกไม่รู้สึกผ่อนคลายเรามาดูกันหน่อยดีไหมคะอาจารย์เต้
อ่า ดีเลยครับ
ค่ะงั้นขอเริ่มด้วยท่านอนหงายก่อนได้ไหมคะนะคะ
เอาเลยครับท่านอนหงายก่อนเลยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนในตอนนี้ก็เริ่มสำรวจตัวเองแล้วเอ๊ะเรานอนท่าไหนเริ่มจากท่านอนหงายครับ
ค่ะ ได้ค่ะในท่านอนหงายนะคะการสังเกตเนี่ยเราอาจจะสังเกตด้วยตัวเองหรือให้คนข้างๆเราช่วยดูนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะเวลาเรานอนเราทำยังไงเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมีเยอะค่ะอาจารย์เอ่อคนไข้นะคะบอกอยู่คนเดียวไม่รู้ให้ใครมาสังเกตนะคะถ่ายรูปค่ะเขาวางกล้องแล้วเขานอนแล้วเขาก็จะมาดูว่าอ๋อนี่จริงๆมันเป็นอย่างอาจารย์บุ๋มบอกจริงๆไม่น่าล่ะผมมีอาการตรงนี้เพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวก็เช็คได้นะคะอยู่กับท่านอื่นก็ให้คนอื่นช่วยเช็ควิธีการค่ะถ้าเวลาเรานอนหงายนะคะเราอาจจะสังเกตจากด้านข้างค่ะเราจะเห็นได้ว่าแนวนะคะรูหูไหล่นะคะหลังแล้วก็สะโพกจะเป็นแนวเดียวกันแน่นอนค่ะคออาจจะเพิ่มขึ้นมาสักนิดสักสิบห้าองศาเราไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้ามากกว่านั้นภาวะของคอที่ก้มมากเกินไปมีปัจจัยเสี่ยงของการตกหมอนมีปัจจัยเสี่ยงของการเมื่อยของคอมากเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในแนวเส้นตรงหรือแนวระนาบนะคะค่อนข้างเป็นแนวเส้นตรงหรือแนวระนาบในแนวนอนได้นี่ก็ถือว่าเป็นท่านอนที่ดีนะคะ
ยังไงครับ อ๋อ อา ครับ อืม อ๋อ อืม อืม อือฮึ อือฮึครับ
นอกจากนั้นจะในท่านอนหงายเราไม่ดูตรงนี้เราดูข้างบนก็ได้นะคะเราดูข้างบน
อ๋อเป็น Top View ลงมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะดูจากข้างบนก็ได้เป็นด้านหน้านะคะอาจารย์
อือฮึ อา ครับ
เวลาเรานอนเนี่ยบางทีเคยไหมว่าคอเราเอียงเอวเราบิดนะคะอาจารย์ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการเคลื่อนเคลื่อนอยู่ในท่านี้แบบเขาเรียกว่าอยู่ในท่านี้นานๆมันจะมีผลนะคะอาจารย์เต้ว่า
อา ครับ
ตัวเอวของเราก็บิดอยู่ตลอดเวลาตัวคอของเราก็เอียงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นรูปแบบก็คือการที่นอนแล้วเราจัดโพสิชันเริ่มต้นนะคะที่ดีคือนอนอยู่ในท่าตรงก็จะดีระหว่างตอนกลางคืนน่ะมันจะมีการนอนสลับไปสลับมาอยู่สามสิบครั้งอาจารย์เต้รู้ป่ะคะสลับไป
อืม <chuckles> ไม่เคยรู้ตัว
เนี่ยค่ะประมาณสามสิบครั้งเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นท่านอนด้วยดีด้วยท่าที่ดีเนี่ยท่าต่อไปเวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันก็จะทำให้กลับไปอยู่ในท่าที่ดีขึ้นได้นะคะ
อ๋อ
นอกจากท่านอนหงายแล้วจะมีท่านอนตะแคงนะคะ
นอนตะแคงครับ
ค่ะ ท่านี้ท่ายอดฮิตเลยค่ะ นอนตะแคงนะคะ ในพื้นฐานของการท่านอนตะแคง ถ้าเราดูทางด้านหน้านะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มตั้งแต่ตัวของระหว่างคิ้วนะคะ
ครับ
จมูกคางระหว่างอก แล้วก็มาสะดือเนี่ยควรจะเป็นแนวเส้นเส้นตรงนะคะ ชั้นคอที่เอียงจนเกินไปหรือต่ำจนเกินไป
อืม
มันก็จะมีผลต่อภาวะปวดคอ
อือฮึ
ตัวของสะโพกที่ถูกบิดไปข้างหน้าหรือบิดไปข้างหลังมากจนเกินไป อันนี้ก็จะมีผลค่ะต่ออาการปวดนะคะ
อือฮึ ครับ ครับ
ถ้านอนตะแคงดูด้านหลังก็ได้นะคะ ถ้าเราดูด้านหลังก็จะดูว่าแนวกระดูกสันหลังของเราเนี่ยเป็นเส้นตรง
อ๋อ
นะคะ ถ้าดูด้านหลังแนวกระดูกสันหลังของเราจะเป็นเส้นตรงนะคะ
ครับ
ปกติแนวกระดูกสันหลังเนี่ยบางท่านจะมีกระดูกสันหลังคด เพราะฉะนั้นบางครั้งท่านเหล่านี้จะต้องมีการจัดท่านอนที่พิเศษกับคนอื่นนะคะ
อืม
อันนี้เราต้องมาคุยกันนะคะว่า
ครับ
เอ๊ะ เราจะจัดยังไงดีนะคะ ในส่วนต่อไปท่านอนคว่ำค่ะอาจารย์เต้
ครับ นอนคว่ำ
ถ้านอนคว่ำนะคะ ใช่ค่ะ เวลาถ้านอนคว่ำเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราจะต้องหันศีรษะไปซ้ายหรือขวาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของหมอนเนี่ยถ้าไม่สูงจนเกินไปจะดีกว่าค่ะอาจารย์เต้
<chuckles> ใช่ อือฮึ
นะคะ ถ้าหมอนสูงจนเกินไปภาวะหันซ้ายหรือขวานี่จะทำให้มีอาการปวดร้าวบริเวณคอง่าย
ครับ อือฮึ
สังเกตทางด้านหลังกระดูกสันหลังก็ต้องตรงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้านอนคว่ำนี้สังเกตทางด้านข้างก็ได้ค่ะอาจารย์เต้
อือฮึครับ
ถ้าสังเกตทางด้านข้างก็เหมือนเดิมค่ะ ส่วนของแนวของรูหูของไหล่ของหลังและสะโพกจะควรจะเป็นแนวใกล้เคียงกัน นี่เป็นวิธีการดูง่ายๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะต้องมาดูสรีระของแต่ละท่านด้วยนะคะ เพื่อปรับจัดเหมาะให้แต่ละคนได้ค่ะ แต่นี้เป็นพื้นฐานที่เราเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ
ครับ อาจารย์บุ๋มครับ ผมเป็นคนนอนตะแคงครับ ผมเลยสงสัยว่าเวลานอนตะแคงเนี่ย
อ๋อ
อย่างเช่นคุณวิคุณนิพานะครับ บอกว่าเวลานอนแล้วนอนนอนตะแคงคงจะนอนคงจะนอนตะแคงนะครับ แล้วนอนทับแขนตัวเอง ซึ่งเวลาที่ผมนอนตะแคงผมก็จะนอนทับแขนตัวเอง ตื่นมาบางทีมือมันก็ชาแขนมันก็ชาไป มีวิธียังไงในการจัดท่าทางเพิ่มเติมไหมครับสำหรับคนนอนตะแคงครับ
ค่ะ คนไข้จะเจอบ่อยในการที่นอนทับแขนตัวเองนะคะ รูปแบบก็คือบางครั้งนะคะ ลักษณะของการมีหมอนข้างนะคะ ในการที่ทำให้เราเนี่ยกอดนะคะ ตัวหมอนข้างจะทำให้ไหล่เราเนี่ยถูกหลบค่ะอาจารย์
อืม
ถูกหลบนะคะ หลบโดยการที่พอเรากอดเนี่ยมันจะมีการโน้มไปทั้งทั้งแนวลำตัวนะคะ หลังเรายังตรงอยู่เลยตามที่เราคุยกันเมื่อตะกี้
อืม
แต่ตัวลำตัวของเราเนี่ยมีการโน้มไหล่เราก็ไม่ถูกทับนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของหมอนข้างที่ขึ้นมาตั้งแต่ระดับอกไปจนถึงขาเราเนี่ยจะช่วยตรงนี้ของเราได้นะคะ หนึ่งหมอนข้าง อันที่สองคือบางท่านค่ะ
อืม
รูปแบบของการนอนที่เขาเรียกว่าเป็นหมอนนะคะ ตัวหมอนก็จะมีผลค่ะ เพราะว่าถ้าหมอนของท่านเนี่ยมีภาวะที่ทำให้ตัวของไหล่ของท่านเนี่ยต้องซุก นะคะ ซุกไหล่แล้วก็ตัวของหน้าเราก็ไปกดตัวลำตัวเราก็ไปกดแขนเราก็ไปแนบนะคะท่าเหล่านี้ค่ะจะเป็นท่าที่จะทำให้ลักษณะของข้อไหล่หรือของตัวของมือที่ถูกทับเนี่ยมันเกิดการชาได้ง่ายเพราะฉะนั้นตัวของหมอนก็มีผลตัวของหมอนข้างก็ช่วยได้หรือการจัดท่าเริ่มต้นก็จะมีผลต่อภาวะของการนอนแล้วไม่กดข้อไหล่ค่ะ
อืม